ปรบมือต้อนรับพี่เอด้วยค่ะ
Ladies and gentlemen, on this auspicious time, I would love to call upon Mister Yuranan Chantaya, the Provincial Director, to be on the stage to call upon at opening ceremony. Please welcome.
บอกได้เลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยกำลังใจสำคัญมากๆนะคะ
แน่นอนครับวันนี้บอกเลยว่าบรรยากาศของเราอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักข้างต้นเนี่ยครับวันนี้บรรยากาศของเราตื่นเต้นเร้าใจแน่นอนพี่ต้นน้ำ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนคงอยากจะได้ยินเสียงพี่เอแล้วนะคะ เชิญค่ะ
ฮัลโหลมิสแกรนด์
ค่ะ เธอมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ และถือว่าเป็นน้องที่น่ารักมากๆอีกหนึ่งคนนะคะ เธอทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถจริงๆค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเธอสร้างชื่อเสียงให้กับพวกเราชาวจังหวัดร้อยเอ็ดได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ในนามของตัวแทนสายสะพาย มิสแกรนด์ร้อยเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิมจารุวรรณม่อมพระเนา มิสแกรนด์ร้อยเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
ครับผมฝากทุกคนติดตามเธอในทุกๆเส้นทางที่เธอเลือกเดินนะครับต้องรู้สึกว่าเรารู้สึกภาคภูมิใจกับน้องจิมเป็นอย่างมากเราเคยมีโอกาสได้เจอน้องจิมอยู่หลายเวทีนะครับวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ปลื้มปิติจริงๆเพราะเราเคยสัญญากับน้องไว้ว่าต้องมีสักเวทีที่โมเดลจะต้องประกาศคนมงชนะเลิศเป็นชื่อจิมจารุวรรณมัมพะเนาและวันนี้เธอก็ทำได้เลยจริงๆครับพี่ต้นน้ำ
และแน่นอนที่สุดค่ะวันนี้จะมาในนามของตัวแทนรุ่นพี่ที่จะมาต้อนรับนะคะ รุ่นน้องสายสะพายของ มิสแกรนด์ร้อยเอ็ด
จิมครับวันนี้อีกหนึ่งความสำคัญมีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะฮะจากแฟนๆส่งมาถึงจิมพี่ต้นน้ำครับต้องบอกเลยว่าของขวัญชิ้นนี้เป็นของขวัญที่มีค่าทางจิตใจเป็นอย่างมากวันนี้มีของขวัญเซอร์ไพรส์น้องจิมนะฮะของขวัญเซอร์ไพรส์จากแฟนๆทางบ้านนะครับเชิญครับนี่คือของขวัญที่ถือว่าแทนคำขอบคุณจากชาวนาหลายๆท่านนะครับจริงๆคุณพ่อคุณแม่บอกว่าไม่สามารถมาได้ขอฝากข้าวสารกระสอบนี้นะฮะขอบคุณที่ช่วยประชาสัมพันธ์ขอบคุณที่เป็นกระบอกเสียงในปีที่ผ่านมาขอบคุณที่เป็นทุกอย่างสะท้อนเสียงของชาวนานะครับ
เดี๋ยว ค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ลูกสาวชาวนาคนนี้ เธอทำความฝันได้สำเร็จบนเวทีระดับประเทศ เป็นความภาคภูมิใจของชาวนาทุกคนคนไทยทั่วประเทศ จิมจารุวรรณม่อมพระนาวมิสแกรนด์ร้อยเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเธอหน่อยค่ะ และขอบคุณนะคะพี่เอนะคะ ขอบคุณแม่ป้อมเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณ